สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พัชจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำมะม่วงหยีแบบง่ายๆนะคะ ไว้รับประทานนะคะ ว่าแต่จะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือนี่เลยมะม่วงกวนค่ะ มะม่วงกวนอันนี้นะคะ คือแม่พัด ทำมาให้นะคะ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ โดยมะม่วงกวนที่เราใช้นะคะ ก็คือจะต้องเป็นมะม่วงกวนที่ <coughs> ค่อนข้างใหม่นะคะ คือตัวนี้มันจะ นุ่มอยู่นะคะไม่เขาเรียกว่าไม่เป็นทราย คือในต่างจังหวัดนะเขาเรียกแบบนั้นนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็คือยังมีความเหนียวอยู่นะคะ วิธีการก็คือไม่ยากนะคะทุกคน เราก็จะมีเขียงมาด้วยนะคะ เราก็แค่นำตัวมะม่วงกวนของเรานะคะเนี่ยค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ มีดนี่อาจจะเล็กไปหน่อยนะ หั่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวมะม่วงกวนของเรามัน เป็นแท่งๆแบบนี้มานะคะ ก็เลยหั่นแบบนี้จะสะดวกนะคะทุกคน ก็หั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะ เป็นปริมาณที่ พอใจนะคะ ที่จะทำเก็บไว้นะคะ แต่แนะนำว่า ทำแค่พอทานก็ได้นะคะ พอเราได้ในปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เตรียม ถ้วยมานะคะ เดี๋ยวเราจะ นำไปผสมกันค่ะ สำหรับส่วนผสมที่เราใช้นะคะ ก็จะมีด้วยกัน3อย่างนะคะ ก็คือ น้ำตาลนะคะ พริกแล้วก็เกลือค่ะ คือน้ำตาลกับพริกนะคะ ก็ง่ายๆเลยหาได้จากไอ้เครื่องปรุงอะค่ะ คือมันมีเยอะมากเลย พัดก็เลยคิดว่า เอ้ย เราก็เก็บไว้ใช่ป่ะ เรามาทำอันนี้ก็เจ๋งดีไปอีกแบบนึงนะคะ พัดก็จะกะปริมาณ คือของพัดทำทีนึงไม่เยอะนะคะ ก็จะใช้อันนี้แค่อย่างละซองนะคะ แล้วก็ทำการตักมันไปเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็เทใส่ไปเลย ถ้าใครคือในส่วนของเครื่องปรุงตรงนี้นะคะ ก็คือ เพื่อนๆสามารถกะได้เองเลยค่ะ เพราะว่าบางคนชอบหวาน บางคนชอบเผ็ด บางคนชอบเค็มนะคะ โดยส่วนตัวพัดจะกลางๆนะคะ ก็เกลือนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติมะม่วงหยีเราดูนะคะว่า ถูกใจแล้วหรือยังนะคะ นี่ค่ะ หน้าตามะม่วงหยีนะคะ เดี๋ยวพัดจะขอลองชิมนิดนึงนะ ขอใช้มือนะคะ โอเค ของพัดคือ หวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆนะคะ แล้วก็ มีเค็มแซมๆนิดนึงนะคะ ถือว่าครบรสค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บใส่กระปุกนะคะ แช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มะม่วงหยีของเรานะคะ พอเราเก็บใส่กระปุกมิดชิดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ ในการรับประทานนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปที่พัดนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ พัดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง SARA-PAT DIARY ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วละค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ